ใน test 39 นะคะ เป็นการใช้คำสั่ง do while เช่นเดียวกัน คำสั่ง do while ก็คือโปรแกรมจะทำก่อนหนึ่งครั้งแล้วมาตรวจสอบเงื่อนไขนักเรียนดูคำสั่งบรรทัดนี้ ch เท่ากับ get g หมายความว่าไงจำได้ไหม หมายความว่ารับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ 1 ตัวอักษรโดยไม่ต้องกด enter แต่ปรากฏค่าที่ป้อน เก็บไว้ในตัวแปร ch รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ 1 ตัวอักษร โดยไม่ต้องกด enter แต่ปรากฏค่าที่ป้อนเก็บไว้ในตัวแปร ch แล้วก็บรรทัดถัดมาก็คือตรวจสอบ while ch ไม่เท่ากับ q นะคะ หมายความว่าไง หมายความว่าเป็นการตรวจสอบว่าตัวแปร ch ไม่เท่ากับ q หรือไม่ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงวนกลับไปทำใหม่ ทำไปจนกว่าเงื่อนไขนั้นเป็นเท็จ จากตัวโปรแกรมนี้เมื่อทำการตรวจสอบโปรแกรม จากตัวโปรแกรมนี้ไม่ใช่ตรวจสอบสิครูพูดผิด จากตัวโปรแกรมนี้เมื่อทำการรันโปรแกรมนะคะป้อนตัวอักษรไป ป้อนตัวอักษรไป ป้อน P เห็นไหมคะ โปรแกรมยังเป็นเงื่อนไขเป็นจริงป้อนตัวไหนก็แล้วแต่เงื่อนไขยังคงเป็นจริงอยู่ ป้อนไปเรื่อยๆจนกว่าเราป้อนเป็นเงื่อนไขเป็นตัว Q โปรแกรมก็เมื่อป้อนตัวสุดท้ายเป็นตัว Q เมื่อไหร่ โปรแกรมก็จะแสดงว่า find the Q หมายความว่าฉันเจอแล้วตัว Q ก็คือ Q ไม่เท่ากับ Q แต่ Q ไม่เท่ากับ Q เนี่ยเราป้อน Q ใช่ไหมคะ ตัว Q Q ไม่เท่ากับ Q เงื่อนไขเป็นเท็จจึงจบการทำงาน นี่คือโปรแกรมนี้